ตื่นเช้านะคะเพื่อนๆก็ต้องเคลียร์จิตตัวเองนะคะให้แบบว่ามัน fulfill มีแบบความสุขอะ ฝึกนะคะเพื่อนๆเราฝึกที่จะคิดลบ คิดเรื่องไม่ดีได้เราก็ฝึกจิตให้คิดเรื่องดีๆได้ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ว่าทำไมมนุษย์เราถึงชอบคิดลบมากกว่าคิดบวกแล้วเราก็จะติดอารมณ์แบบร้ายๆอะมากกว่าการที่แบบว่า คิดในเรื่องดีๆเนื่องจากว่าธรรมชาตินะคะวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอะค่ะตั้งแต่อดีตเนี่ยก็คือว่าเราไม่มีบ้านเราไม่มีอาหารให้กินครบทุกมื้อ ยังแปรรูปอาหารไม่เป็นสมัยที่เราอยู่ในป่าในเขาในถ้ำอะค่ะมันมีสิงสาราสัตว์นะคะมีแบบ อันตรายรอบด้านนะคะดังนั้นสมองมนุษย์เนี่ย สัญชาตญาณมนุษย์อะค่ะก็จะ ถูกฝึกให้กลัวนะคะแล้วก็ถูกฝึกให้คิดไม่ดีไว้เพื่อป้องกันภัยแต่ สมองบางคนเนี่ยมันจะชินกับความไม่ดีอะจนกลายเป็นแบบว่าบั่นทอนจิตใจตัวเองอย่างเช่น เจอต้นไม้แบบเนี้ย คนข้าเจ้าเจอเนี่ยก็น่ารักดีดีโอเคแต่สมองของมนุษย์บางคนเนี่ยพอเจอต้นไม้ก็จะคิดไปว่าโหเดี๋ยวต้นไม้มันจะมาทิ่มตาฉันเดี๋ยวต้นไม้มันจะมาทำร้ายฉันอุ๊ยขุยเนี่ยเดี๋ยวฉันเดินไปเนี่ยมันจะต้องตกแตกเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะ over acting เกินไปแล้วก็จะทำให้ ชีวิตเนี่ยขาดความสุขแล้วกระแสจิตของมนุษย์เนี่ยถ้าเราคิดแบบไหนนะคะสิ่งนั้นอะมันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวเราเพราะว่า กระแสจิตเป็นตัวดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเข้ามาเพราะฉะนั้นคนประเภทเดียวกันมันก็จะดึงดูดเข้ามาหากันเราคิดร้ายคิดไม่ดีสิ่งร้ายๆสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายมันก็จะเข้ามาหาตัวเรานะคะก็ลองสังเกตนะคะเพื่อนๆเราจะดูว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นคนประเภทไหนให้สังเกตจากคนรอบกายเขาอะ เห็นไหมคะเห็นภาพหรือยังนะคะดังนั้นนะคะ เราทำให้สมองคิดในด้านบวกในด้านดีได้เช่นกันด้วยการฝึกเหมือนเรียนหนังสือค่ะเพราะว่าจิตเราสมองเราเนี่ยมันไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีเพราะว่าเราใส่ อะไรอะข้อมูลให้เขาแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆก็อาจจะแบบตื่นเช้ามาเริ่มต้นนะคะถ้าเรายังมีความทุกข์อยู่เรายังมีความเครียดเรายังคิดเรื่องดีๆไม่ได้นะคะตื่นเช้ามาให้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติเหมือนมนุษย์ ดึกดำบรรพ์ก็คือว่าตากแดดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปต่างประเทศเนี่ยแดดเนี่ยเป็นของที่มีค่ามากเลยนะคะฝรั่งเขาเลยชอบคนผิวดำเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยคนที่มีโอกาสได้ตากแดดเนี่ยก็คือคนมีตังค์เพราะว่า เมืองนอกมันไม่ค่อยมีแดดนะคะ นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้น ค่านิยมก็เลยชอบคนผิวดำเพราะเขาดูว่าคนผิวดำคือคนรวยคือคนที่สุขภาพดีคนผิวขาวหน้าจืดๆอย่างเงี้ยขี้โรคเพราะว่าสมัยก่อนเมืองฝรั่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆก็เลยเป็นค่านิยมนะคะ เราก็ตากแดดก่อนแล้วก็เดิน grounding ค่ะเดินพื้นดินนะคะเพื่อนๆจะ ถ้ามีหญ้าด้วย เป็นดินด้วยก็ดีนะคะแต่ถ้าเป็นคอนโดเป็นอะไรนี่ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนๆเข้าใจไหมสายดินอะสายดินเหมือน พวกสายดินเกี่ยวกับ เครื่อง ทำน้ำอุ่นบ้านเราอะหรือสายดินทุกอย่างมันต้องต่อลงดินเพื่อเอาประจุไฟฟ้าน่ะค่ะไป เปลี่ยนขั้วกับพื้นดินดังนั้นมนุษย์เราก็เหมือนกันค่ะเราต้อง หยุดใส่รองเท้าบ้างนะคะอย่างน้อยอะช่วงเช้านะคะ 10-15 นาทีให้ใส่ เท้าเปล่านี่แหละค่ะ เดินแบบมนุษย์โบราณแต่ถ้าเพื่อนๆอะ ไม่มีที่เดินนะคะเพื่อนๆก็อาจจะ กอดต้นไม้ก็ได้กอดต้นไม้เพราะต้นไม้เนี่ยเขาจะมีรากที่ หยั่งลงไปดินเพราะฉะนั้นประจุไฟฟ้าของตัวเราก็จะถ่ายเทให้กับต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยค่ะก็กอดต้นไม้นะคะเพื่อนๆอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ฝึกสตินะคะอยู่กับลมหายใจนะคะ เช่นท่องพุทโธ หรือนับลมหายใจเข้าออกค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังทำไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มต้นสัก3นาที ต่อ1เช้าก็ได้แล้วฝึกให้สมองมันคุ้นเคยทุกวันทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งอะค่ะสมองจะชินคือ ธรรมชาติของสมองเนี่ยมันจะขี้เกียจนะคะ วิธีการหลอกสมองคือ ฝึกให้คุ้นชินกับสิ่งที่สมองไม่ชอบนะคะแล้ววันหนึ่งสมองมันจะคุ้นชินแล้วก็ กลายเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติอันนี้คือวิธีการหลอกสมองให้เรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคยนะคะเราก็สามารถที่จะปรับสมองนะคะ ให้เปลี่ยนจากการคิดลบ คิดไม่ดี คิดร้ายนะคะ ฝึกให้เป็นคนที่คิดดี คิดบวกได้เช่นกันนะคะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะคะ ข้าเจ้าตื่นเช้ามาเนี่ย ข้าเจ้าไม่มีความมัวหมองในจิตใจ ไม่มีความเศร้า ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีปัญหานะคะ ปัญหาเยอะ ความทุกข์เยอะ หนี้สินก็มี หน้าที่การงาน เงินขาดมือ เงินไม่พอใช้อย่างเงี้ย ข้าเจ้าก็มีนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือปัญหาไงคะ มันคือปัญหา แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือควบคุมจิตตัวเอง ไม่ว่าปัญหามันจะมากจะน้อยนะคะ เราก็ปล่อยมันไว้ข้างนอก เงินไม่พอใช้ก็หาเงินหางานทำ หน้าที่การงานมันจะเป็นยังไงก็ดูแล เอาสุขภาพเรากลัวแก่ เราก็ดูแลเรื่องอาหารการกินการดูแลสุขภาพนะคะ แต่ไม่เอาปัญหาเหล่านั้นนะคะมาเก็บกดอยู่ในจิตใจ ก็เลยทำให้เป็นคนที่ดูมีความสุขอยู่ ทุกๆวันนะคะ แม้ว่าเจอความไม่เที่ยง เจอเรื่องราวมากมายในชีวิตในแต่ละวัน แต่เราฝึกควบคุมจิตค่ะ จนมันนิ่งได้ ก็ต้องฝึกนะคะ ไม่มีใครทำได้วันสองวันนะคะเพื่อนๆ